สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วนะครับ วันนี้เรามาดูเลทที่ถูกที่สุด เอาแบบนี้ดีกว่า พูดว่าถูกที่สุดเลยดีกว่า เป็นเลท ระลึกครบแปดแปดรอบนะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโม นครสวรรค์วัดห้วยด้วนนะครับ เลทรุ่นนี้ ผมซื้อมานะครับ เอากันตรงๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะครับ เป็นหัวเลทขนาดสี่บาทนะครับ นี่ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆชมนะครับ มีหลายเนื้อมากๆนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อปีกเครื่องบิน นะครับ ปีกเครื่องบิน นี่ครับตอก run number นี่ก็ปีกเครื่องบินนะครับ นี่คือปีกเครื่องบิน เยอะมากครับ ผมมีอยู่เยอะมากตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็น ทองเหลืองซาตินนะครับ ราคาถูกมากครับน่าครอบครองเดี๋ยวเราจะมาแกะกันให้ดูเลยนะครับ นี่ก็เป็นทองเหลืองนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนทองเลยนะครับ อลามมาก นะครับ นี่ก็เป็นปีกเครื่องบินอีกเหมือนกัน นะครับ โอ้โห นี่ก็เป็น น่าจะเป็นทองแดงซาตินนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห มันถูกจริงๆนะครับ ปัจจุบันนี้ คือ เอากันง่าย ๆว่า ทำมาเยอะครับ เราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า ทำไมถึงราคามันถูกหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยเลทสี่บาท ราคาร้อยกว่าบาทจริงเหรอ แต่ผมไม่ขายนะครับ ผมจะบอกพี่ๆเลยถ้าขายผมขายสองร้อยห้าสิบ นะครับ ผมต้องเอากำไรบ้าง คุยกันตรงๆนะครับ จะให้ผมขายในราคาต้นทุนค่าส่งล่ะ นะครับ มา นี่ครับ มีเนื้อเงินด้วยนะครับ แต่ว่า ยังไม่ทราบว่าเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะ เอามาให้ดูเป็น เป็นคลิปอื่นนะครับ คลิปหลังแล้วกัน นะนี่มาเรามาดูกันก่อนเลย สำหรับคลิปนี้เราก็มาดูกันนะครับ เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์แน่นอนครับ อ่ะเรามาดูเนื้อแรกกันก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ด้วยการผลิตที่เยอะ หลายรุ่นหรือยังไงนะครับ ทำให้เรทรุ่นนี้ราคานี้นะครับ นี่ครับ นี่เพื่อนๆดูครับสวยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่ามันสวยจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะสวยเล่นๆนะครับ สวยแบบสวยจริงจังมากนะครับ นี่ครับดูครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องกันอีกทีนึงนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆดูดีเทลก่อนนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆคิดดูนะครับ ว่าเรทขนาดสี่บาทนะครับ ไม่ใช่ว่าเรทขนาดสองบาทนะ นี่นี่เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินลมดำนะครับ นี่ครับ นี่ เพื่อนๆคิดดูสิครับโอ้โหมัน ปัจจุบันนี้นะครับวัตถุมงคลหลวงหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับแต่เราก็ต้อง บอกกันด้วยว่าเป็นบางรุ่นเท่านั้น นะครับนี่ครับ ถามพี่ๆหน่อยว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนี่ยมันคุ้มไหมที่ซื้อมาเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆถ้าอยากจะเก็บไว้นะครับไปหาซื้อเลยครับ ปัจจุบันนี้ยังหาซื้อได้อยู่ในราคานี้นะครับในราคาร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ เชื่อผมสิว่า อย่างน้อยๆถ้าผ่านมือหลวงปู่ปลุกเสกนะครับ ทุกอย่างก็ดีหมดนี่ครับดูสิครับ สวยนะครับไม่ใช่ว่าไม่สวยทำเป็นเล่น นะครับ โอ้โหสวยมากครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเท่าที่ผมมีแล้วกันนะครับที่จริงมีในในกล่องอีกเยอะเลยนะครับนี่ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ โอ้โห แต่ว่าเนื่องด้วยน่าจะผลิตเยอะนะครับน่าจะผลิตเยอะทีนี้มัน demand ไม่เท่ากับ supply หรือว่าอะไรประมาณนั้นแหละครับ นี่ มา เรามาดูกันเลยนะครับนี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นภาษาจีนนะครับเนื้อที่ผมถืออยู่เป็นเนื้อปีกเครื่องบิน นะครับคล้ายๆเงินแต่น้ำหนักจะเบามากนะครับดูความคมชัดครับไม่จำเป็นต้องลงกล้องครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับถ้ามาแบ่งขอแบ่งที่ผมนะครับมันมันไม่ได้ลุ้นนะ คุยกันก่อนมันไม่ได้ลุ้นนะครับมันจะเป็นเลทที่ผมแกะแล้วทั้งหมด นะครับผมไปลุ้นมาแล้วมีเนื้อเงินติดอยู่ด้วย ถามว่าผมคุ้มไหมซื้อมาสามสิบลุ้น สามสิบห้าลุ้นได้เลทเงิน สองหัว ถือว่าคุ้มนะครับ นี่ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆดูหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แต่ผมไม่ขายนะครับผมขายสองร้อยห้าสิบใครอยากจะซื้อเลือกเอานะครับ นี่เป็นเนื้อปีกเครื่องบิน นะครับหัวแรกเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะใครอยากจะเอาทักมานะครับนี่ครับ ให้ดูกันชัดๆหรือจะมาขอรูปเพิ่มเติม นะครับทักมาได้เลยครับใน Facebook พ่อเบิ้ลบัวแก้ว นี่นะครับ ไป อันที่สองครับ เหมือนเมื่อกี้เลยครับ ตัวเลข สามเก้านะครับเลขสามเก้า นี่ อันที่สองนะครับต่อไปอันที่สามนี่ก็เป็นปีกเครื่องบินนะครับแต่ลงยาเขียวเมื่อกี้ลงยาน้ำเงิน นี่นะครับองค์นี้รู้สึกว่าเหมือนจะหน้าหลวงพ่อนะครับ จะจะแตกนะครับเดี๋ยวขอส่องดู หรือว่ามีรอยอะไร ไม่ออกนะครับ นี่เห็นไหมครับหน้าหลวงพ่อจะมีตำหนินิดนึง นะครับ นี่ครับอ่า นี่ครับโอ้โหสุดไหมพี่พี่ หาจากไหนแล้วครับปัจจุบันนี้ แย่งกันซื้อแย่งกันขายนะครับนี่ครับ ดูนะครับลงยาเขียวลงยาจีวร เป็นเนื้อเอ่อทองเหลืองซาติน นะครับ เลขสองหนึ่งสี่ นะครับนี่คือทองเหลืองซาตินนะครับแล้วก็เคลือบด้วยอะไรไม่รู้นะครับแววๆอยู่ นี่ครับประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ก็เป็น ทองเหลืองซาตินนะครับแต่คนละสีกับอันเมื่อกี้นี่ นี่คือทองเหลืองซาตินนะครับ นี่ครับ สุดไหมครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมาพร้อมกล่อง นี่ อยากให้เพื่อนๆดูนะครับโอ้โห แต่โค้ดเนี่ยบางตัวก็ตอกไม่เต็มนะครับบางหัวก็ตอกไม่เต็มบางหัวก็ตอกเต็ม นะครับถามว่างานดีไหม อืมพิจารณากันเอาเองนะครับว่าโอเคหรือเปล่านี่ก็เป็น เนื้อปีกเครื่องบินอีกเหมือนกันนะครับปีกเครื่องบินลมดำนะครับลมดำเพียวๆเลย นี่ บางโค้ดก็บางบางหัวก็ตอกโค้ดเต็มบางหัวก็ตอกไม่เต็ม นี่ผมชอบเหรียญนี้นะครับผมชอบแบบนี้นะครับนี่ครับมันดูสดใสนะครับนี่เป็นทองเหลืองปกติ นะครับลงยาแดงน้ำเงิน นี่ครับ นี่ครับที่จริงมีอีกเยอะกว่านี้นะครับมีเยอะมากครับ แต่ขอรีวิวแค่นี้พอนะครับเพราะว่าเยอะจริงๆครับอ่า นี่นี่เป็นทองแดงซาติน นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พี่ๆดูสิครับผมอยากจะมาเลี้ยงให้พี่ๆดูนะครับว่า เลทสี่บาทนะครับ สิบหัว ที่ซื้อมาพันแปด พี่ๆคิดดูสิครับนี่ เอออยากให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับนี่เป็นแค่น้ำย่อยนะครับเรียกน้ำย่อย นี่ครับ นี่พี่ๆคิดดูสิครับ ปัจจุบันนี้โอ้โหผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นกับเหรียญรุ่นนี้ นะครับอย่างน้อยๆของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยต่ำๆเนี่ยสามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยต้องมีแต่รุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นที่แบบยังไงอะ แบบเพื่อนๆต้องหาแล้วแหละครับใครเห็นคลิปนี้นะครับ ไปหาเช่ามาเลยนะครับนี่ครับ โอ้โหมันเป็นไปได้เลยครับ แต่มันเป็นไปแล้วนะครับใครอยากจะซื้อหาซื้อไม่ได้ทักมาหาผมนะครับผมขายสองร้อยห้าสิบบาทค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากัน นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ